โอเคนะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับแม็กกันมาทีวีนะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิว mod โปเกมอนนะครับ ก็ หลายคนก็ไม่งงนะทำไมผมอยู่หน้าเดสก์ท็อป ใช่ ผมก็งงเหมือนกันเนี่ย ทุยครับ ก็ลง mod เสร็จมันก็จะเป็นแบบนี้ไม่มีอะไรหรอก แล้วก็กด play สร้างโลกเสร็จสร้างโลกไปนี่โลกที่ผมจะเตรียม ผมก็เข้าไป ปุ๊บ รอมันนะฮะ ช้า เนี่ยที่ผมออกมาหน้าเกมอะมาให้เลือก3อันเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าอะไรนะ ผมกดอันกลางดีกว่า คืออะไรวะ โอเคฮะ ลงมาเสร็จแล้วสร้างโลก โลกนี้ก็จะมีแต่โปเกมอนโกหรือว่าโปเกมอนโกนั่นแหละ แหลกนะ ใครเครื่องไม่แรงนี่แบบโอ้โห RAM 512อะไรประมาณเนี้ย จอเล็กก็ไม่เกี่ยวละ RAM 512ก็โอ้โหเด้งออกเลย RAM 1G ขึ้นไปก็น่าจะดีอยู่นะฮะ แล้วก็มีโปเกมอนหลายตัวให้เลือกจับนะฮะ แล้วมันจะอยู่ใน ช่องอะไรวะ ไม่มีช่องอะไรให้ดูอะ แต่ว่าถ้าเราสร้างโลกใหม่มันจะมีไข่ให้เราอะ ไข่ประมาณนี้นะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันไซส์จะใด
โปเกบอล
โปเกบอลนะเนี่ย ประมาณนี้นะมดอะก็ใช้ไม่เป็นนะมารีวิวให้ไปโหลดกันนะฮะ ก็ ประมาณนี้นะมดเนี่ย ก็ถ้าใครชอบนะฮะเชียร์ชอบนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับ ก็โหแหลกมากเลยแล้ววันนี้ก็ครับบ๊ายบาย